สวัสดีค่ะ ก็สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ อันนี้ก็เป็นบทที่ 2 นะคะ ที่เซนเซจะมาสอนทบทวนให้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมสอบกลางภาคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไดนิค่ะ บทที่ 2 ค่ะคำศัพท์นะคะซึเตคินะซึเตคินะแปลว่าเก๋ดูดีคิเรนะคิเรนะสวยคาวาอี้คาวาอี้น่ารักคักโคอิคักโคอิเท่ชาสึชาสึเสื้อเชิ้ตทีชาสึทีชาสึเสื้อยืดบูราสึบูราสึเสื้อผู้หญิงทำปันทำปันกางเกงขาสั้นจีนสึจีนสึกางเกงยีนสคาโตะสคาโตะกระโปรงคุสึคุสึรองเท้าเมกะเนะเมกะเนะแว่นตาโทเคโทเคนาฬิกา ถ้านักเรียนต้องการที่จะชมเชยผู้อื่นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการชมเชยค่ะคิตตี้จัง素敵な時計ですねคิตตี้จังคุณคิตตี้素敵な時計ภาษาไทยเนี่ยเราจะพูดว่านาฬิกาดูดี แต่ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียงสลับกันนะคะ เป็นดูดีนาฬิกาคำว่าดูดีคือ素敵なนะคะ แปลว่าเก๋ดูดีนะคะโทเคแปลว่านาฬิกา เพราะฉะนั้นประโยคนี้素敵な時計ですねแปลว่าคุณคิตตี้นาฬิกาดูดีจังเลยนะคะ เมื่อมีคนชมเราค่ะ เราก็จะตอบว่าอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะนั่นเองคำศัพท์ต่อไปนะคะนิฮนโกนิฮนโกภาษาญี่ปุ่นค่ะไทโกไทโกภาษาไทยลาโอสึโกลาโอสึโกภาษาลาวอินโดโกอินโดโกภาษาอินเดียคังโคคุโกคังโคคุโกภาษาเกาหลีอินโดนีเซียโกอินโดนีเซียโกภาษาอินโดนีเซียเมียนมาโกเมียนมาโกภาษาเมียนมาภาษาพม่านั่นเองนะคะเอโกเอโกภาษาอังกฤษค่ะชูโกคุโกชูโกคุโกภาษาจีนฟูรันสึโกฟูรันสึโกภาษาฝรั่งเศสกีตากีตากีตาเปียโนเปียโนเปียโนเอเอรูปวาดภาพวาด เหมือนเดิมเลยค่ะ หากเราต้องการจะชมนะคะ อันนี้จะเป็นสำนวนการชมอีกหนึ่งอย่างค่ะคิตตี้จังไทโกกะโจสึเดสเนะบทที่แล้วเราเรียนกะสึกิเดสใช่ไหมคะ แปลว่าชอบ บทนี้เราเรียนกะโจสึเดสแปลว่าเก่งค่ะ คุณคิตตี้ภาษาไทยเก่งจังเลย หรือเก่งภาษาไทยจังเลยนั่นเอง แน่นอนค่ะ เมื่อมีคนชมเราเราก็จะตอบขอบคุณใช่ไหมคะอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะ มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ เหมือนเดิมค่ะซึเนโอคุงไทโกกะโจสึเดสเนะซึเนโอคุงไทโกกะโจสึเดสเนะคุณซึเนโอภาษาไทยเก่งจังเลย เก่งภาษาไทยจังเลยกะโจสึเดสนะคะ เก่งภาษาไทยจังเลยซึเนโอเขาตอบว่า いいえまだまだですいいえまだまだですอันนี้จะแปลว่าไม่ครับ ยังไม่เก่งไม่เก่งหรอกครับนะคะ เขาใช้ในสำนวนที่ต้องการถ่อมตนเองนั่นเองค่ะ ถ่อมตนว่าโอ๊ยยังไม่เก่งขนาดนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆเขาอาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้นะคะ แต่เป็นการตอบแบบถ่อมตนนะคะ いいえまだまだですยังไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ยังไม่เก่งหรอกครับ มาสรุปนะคะ บทที่แล้วเราเรียนกะสึกิเดสไปแล้ว บทนี้เราเรียนกะโจซึเดสไปเมื่อกี้ อีกหนึ่งอันที่เพิ่มขึ้นค่ะ คือกะถกคุยเดสกะถกคุยแปลว่าถนัดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วิวัฒน์ซังวะเคนโดกะถกคุยเดสวิวัฒน์ซังคุณวิวัฒน์เคนโดกะถกคุยเดสถนัดเคนโดนั่นเองนะคะ เราใช้ประโยคนี้ในตอนที่เราต้องการพูดว่าเราถนัดอะไรนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ประธานของประโยคตามด้วยวะ แล้วก็คำนามตามด้วยกะถกคุยเดสนั่นเองนะคะ เรามาลองแต่งประโยคกันดีกว่าค่ะ อันแรก ฉันชอบฟุตบอล私はサッカーが好きですชอบใช่ไหมคะต่อมาคุณยามาดะเก่งเทนนิส เก่งคือคำว่าโจสึใช่ไหมคะยามาดะซังห้ามลืมซังนะคะยามาดะซังวะเทนนิสกะโจสึเดสยามาดะซังวะเทนนิสกะโจสึเดสข้อที่ 3 ค่ะ Air sensei ถนัดภาษาญี่ปุ่น Air sensei は日本語が得意ですね Air sensei は日本語が得意ですねข้อที่ 4 ค่ะ คุณวิวัฒน์ชอบซูโม่ไหม เป็นคำถามค่ะ วิวัฒน์ซังวะซูโม่กะสุกิเดสกะวิวัฒน์ซังวะซูโม่กะสุกิเดสกะข้อที่ 5 ค่ะ คุณโคฮารุถนัดไอคิโดไหมถนัดไอคิโดนะคะ คุณโคฮารุถนัดไอคิโดไหม เป็นคำถามด้วยโคฮารุซังวะไอคิโดกะ得意ですかโคฮารุซังวะไอคิโดกะ得意ですかเป็นตัวอย่างประโยคไปแล้วนะคะ เราลองมาแปลจากญี่ปุ่นเป็นไทยกันบ้างค่ะ ข้อที่ 1 แอเซนเซวะคังโคคุโกกะโจซึเดสแอเซนเซวะคังโคคุโกะภาษาเกาหลี คุณครูแอร์ทำไมคะ โจซึเก่งภาษาเกาหลีค่ะ อันนี้แค่ตัวอย่างประโยคเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วเซนเซไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ นุ่นซังวะเอกะทคุยเดสกะนุ่นซังวะเอกะทคุยเดสกะคุณนุ่นเนี่ยทำไมคะทคุยถนัดวาดรูปหรือเปล่าคะนั่นเอง ข้อที่ 3 ค่ะ私は空手が好きです私は空手が好きですฉันชอบคาราเต้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราเรียนมาทั้งหมด des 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 ทั้งหมดเลย ประโยคเหล่านี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นอนันต์ซังวะเอกะสุกิเดสคุณอนันต์เนี่ยชอบวาดรูปเอกะสุกิเดสลองมาดูประโยคปฏิเสธค่ะ แต่งเหมือนเดิมเลยค่ะอนันต์ซังวะเอกะสุกิแต่เปลี่ยนจากเดสเป็นเดวะอาริมาเซนเดวะอาริมาเซนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นปฏิเสธแล้ว ลองมาดูค่ะ โคนันเขาคุยกับรันค่ะ โคนันถามว่ารันซังวะเอกะสุกิเดสกะรันซังวะเอกะสุกิเดสกะคุณรันชอบวาดรูปไหม การตอบตอบได้ 3 อย่างค่ะ ตอบแบบที่ 1 ค่ะ ให้โซเดสใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ให้โซเดสนะคะ ถามเมื่อกี้เราถามว่ากะสกิใช่ไหมคะ ตอบอย่างที่ 2 ค่ะ ให้สุกิเดสค่ะ ชอบค่ะ เมื่อกี้บอกค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้บอกค่ะ ชอบค่ะ ประโยคที่ 3 ตอบแบบเต็มประโยคเลยค่ะว่าชอบอะไร ให้เอกะสุกิเดสใช่ค่ะ ชอบวาดรูปค่ะ ให้เอกะสุกิเดสเมื่อกี้กะสุกิใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะกะโจซึนะคะรันซังวะเอกะโจซึเดสกะคุณรัน เก่งวาดรูปหรือเปล่า คุณรันวาดรูปเก่งไหมนั่นเองนะคะ ตอบเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ให้โซเดสค่ะ ใช่แล้วค่ะ ให้โจซึเดสเห็นไหมคะ ถามโจซึตอบโจซึนะคะ ให้โจซึเดสค่ะ เก่งค่ะ หรือตอบเต็มประโยคแบบสุดท้ายค่ะ ให้เอกะโจซึเดสให้เอกะโจซึเดสค่ะวาดรูปเก่งค่ะ นั่นเอง เมื่อกี้มีซึกิโจซึอันสุดท้ายค่ะถกคุยรันซังวะเอกะถกคุยเดสกะให้โซเดสโอ้เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้โซเดสให้ค่ะใช่แล้วค่ะ หรือให้ถกคุยเดสถามถกคุยตอบถกคุยนะคะ ให้ถกคุยเดสให้เอกะถกคุยเดสตอบแบบเต็มประโยคเหมือนเดิมค่ะ ให้เอกะถกคุยเดสล้วนแล้วทั้งหมดที่ตอบมาอันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ เราลองมาดูการตอบปฏิเสธกันบ้างค่ะ เหมือนเดิมค่ะรันซังวะเอกะสุกิเดสกะคุณรันชอบวาดรูปไหมเราคุณรันบอกว่าไม่ชอบค่ะ いいえ違いますไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ชอบค่ะ อีกไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ いいえ違いますแต่ตอบอย่างหนึ่งค่ะいいえ好きではありませんเปลี่ยนจากです好きですเป็น好きではありませんไม่ค่ะ ไม่ชอบค่ะ ตอบแบบเต็มประโยคค่ะいえ絵が好きではありませんไม่ค่ะ ไม่ชอบวาดรูปค่ะ好きแล้วนะคะ เป็นการตอบปฏิเสธ ต่อไปเป็น上手มั่งค่ะรันさんは絵が上手ですかคุณรันวาดรูปเก่งไหม ตอบเหมือนเดิมค่ะいえ違いますไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะいえ上手ではありませんไม่ค่ะ ไม่เก่งค่ะ วาดรูปไม่เก่งค่ะข้อที่3ค่ะいえ絵が上手ではありませんไม่ค่ะ วาดรูปไม่เก่งค่ะ上手ではありませんเป็นการตอบปฏิเสธนะคะ มาที่สุดท้ายค่ะรันซังวะเอกะทคุยเดสกะถามเหมือนเดิมค่ะ คุณรันถนัดวาดรูปไหม การตอบปฏิเสธของรันค่ะいいえ違いますไม่ค่ะ ไม่ถนัดค่ะいえ得意ではありませんไม่ค่ะ ไม่ถนัดเลยค่ะ ต่อมาいえ絵が得意ではありませんตอบแบบเต็มประโยคค่ะいえ絵が得意ではありませんไม่ค่ะ ไม่ถนัดวาดรูปค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าจะตอบいえ違いますเหมือนกันหมดได้หมดทุกอันเลยนะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะบอกว่าไม่อะไร ถาม好きตอบ好きถาม上手ตอบ上手ถาม得意ตอบ得意โอเคไหมคะ เราก็จบบทที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเซนเซก็ขอให้นักเรียนทบทวนนะคะ แล้วก็ตั้งใจสอบนะคะ ขอให้โชคดีในการสอบทุกๆคนเลยนะคะ สู้ๆนะคะ